อยู่ดีๆนะคะ หลานก็เดินมาในวันวันหนึ่ง แล้วก็ถามว่าอาพลอยอาพลอยเสือสมิงคืออะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันก็เลยยกไปให้ปู่เป็นคนอธิบายนะ ไม่ได้ฟังว่าปู่อธิบายว่าไง ก็เลยลองมาปั้นดูเสือสมิงในจินตนาการนะ ใช้เหลี่ยม 20 หน้าเป็นทรงหน้า ส่วนจมูกนั้นใช้ทรงกลมนะคะ เราปั้นไปตามที่สะดวก ทำไปเรื่อยๆ ไม่ต้องคิดมากนะคะ มันจะบูบี้บ้างก็ถือว่าเราลองดู ลองปั้นโดยวิธีที่ต่างๆกันออกไปดูว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง รูปทรงที่ใช้นะคะ ส่วนใหญ่ก็คือทรงกลมมาแหละ ตอนนี้ก็ใส่ตานะคะ ได้ทรงหน้าที่พอใจแล้ว แล้วก็ทำตัว ตัวนี้พอใช้ทรงกระบอกนะคะ เพิ่มดินไปนิดหน่อย ตรงขาใช้ทรงกลมนะคะ ยืดมาให้ยาวๆคิดว่าน่าจะใส่ผมด้วยนะ เพราะว่าเสือสมิงเนี่ย แปลงเป็นคนได้ สัญลักษณ์ของความเป็นคนอย่างหนึ่งก็คือผมมั้ง ไม่รู้คิดเอง ก็เลยใส่ผมไปให้มันนะคะ พอใส่ผมเสร็จแล้วก็ใส่ก้อนหิน ลองทำสีแล้วก็ texture ดูนิดหน่อยนะคะ ด้วยการใช้บัตรช่วย ทีนี้ก่อนที่จะทำสีรายละเอียดเนี่ยพลอยก็ไปหา reference ในอินเทอร์เน็ตแล้วนะ แยกทำสีตัวก่อนนะคะ แขนค่อยทำตามทีหลัง เป็นเสือสมิงสีชมพู มีตาสีแดงด้วย เพราะว่าเวลาฟังเรื่องลึกลับทีไรเขาชอบพูดว่าตัวละครนั้นมีตาสีแดง แล้วก็จัดแสงนะคะ จัดแสงคราวนี้จะค่อนข้างมืดหน่อยนะคะ แล้วพลอยก็ไปเอาตอไม้ที่เคยทำไว้แล้วมาให้เสือยืนด้วย นี่เป็นไง โอ้ ใส่เอฟเฟกต์ควันซะด้วย ดูน่ากลัวหรือเปล่า ก็จบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสือสมิง ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ